อา สวัสดีค่ะ
ป้าเราไปแต่เช้าบ่
ปูป้ามาแต่เช้า
ไปแต่เช้าบ่มื้อนี้น่ะ ไปบุญบ่ อ้าวเต้ไม่ออกมาเหรอ ตามมันลบเลยมันจะลงลงไปนะ
ทั้งหมดมีสอบต้องรีบไป
เจ็ดโมงจะเจ็ดโมงแล้วค่ะเลยสี่นาที
เอาละ
แล้ว
มันไปเข้ามาเหรอเพื่อนอ่ะ มันไปเข้าเอาก็ได้
อืม
แต่นี่แต่รถตู้นอนมาว่าอะไร
อืม
อา เปลี่ยนแผง ปุ๊ เปิดแฟลช
ยาที่จะเพิ่งจ่ายค่าห้องน้ำนะเขาจะมาจ่ายเองจะถือไว้
จ้าอืม
ต้องตรวจงานก่อน
อ่ะ
ออกมาแล้วนะ
อือฮึ
จะกำมาขึ้นเลนเอามาลัดเทยังถามอยู่แม่มีฝนตกหรือเปล่า
ตอนเช้ามัน
กลางลม
ที่ว่ามันเลย
เอาไหมล่ะล่มอยู่ในรถ
แล้วล่มไปไหนแล้ว
เอาไหมล่มอยู่ในรถเอาไหม
เดี๋ยวดูก่อนฝนจะตกไหม
มันไม่ตกวันนี้ลูก
เอาไหมล่ะ
ไม่ตก ไม่ตก
ไม่เอาฝนตกไม่ฝนไม่ตกไม่เอา
ไม่ตก
ไม่น่าตก
อ่ะยากรนะจ๊ะสอนไม่ตก
ไป ดูแล้วไง
บอกไอ้เปรี้ยวเลยว่าเขาเขาสอบเขาไปแต่เช้า
อ่าอ่า
แต่เช้าก็ได้เจ็ดโมงนี่แหละ
อืม
ไม่สอบ
อ่ะไม่สอบเหรอ
สอบอะไร
เสือขับนะ
ไม่สอบลูก
อาทิตย์หน้าเหรอวะ
อ่าไปขึ้น
ใช
ไปขึ้นรถพี่เสือไป
่
เป็นเวลา
อันนี้อันนี้อาทิตย์อันนี้วันสุดท้ายในการเรียนแล้ว
เหรอ
ใช่อะวันนี้สอบสุดท้ายแล้ว
ไหนเรียน
ฮะ
ไม่ของฟางสอบสุดท้ายอืม
บอกไอ้เปรี้ยวเดี๋ยววันจันทร์ค่อยเอาตู้เย็นอ่ะ
ไอ้นั่นล่ะไอ้ไอ้นมเม็ดนมเม็ดเอานมเม็ดให้คนแน่ในรถ
ค่ะ
เออ
นมเม็ด
นุ่มมันยุนรถ
นุ่ม
นุ่มนิดมินน้อย
โอ้นมมัน นมเม็ด
แม่ก็สนใจเลยฮะไปขึ้นรถปะ
อืม
เอาเอาของฝากแอดมินน้อยก่อน
อ๋อ ไปๆ
อืม
ๆ
นมเม็ดใครอ่ะ
นมเม็ดมิน
มี
ฝาก
น้อย
น้อย
เอดมินน้อย
ไปขึ้นไหมลูก
เดี๋ยวพาป้าไป
ที่รถเกียงไปมันนี่นะนั่งหน้าเลย
ไปไปธุระ ค่ะ
แกยืน แกไม่รู้จะไปรถคันไหน
ของฝากบินน้อย โอ้
ของฝากมินน้อยป้าไปฝาก
น่าพาไปฝากบินน้อย
อืม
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 ตอนแรกมาประทานคอยไปหาบอก
โอเคคุยกันได้พอไปหน่อยนึง
โอเค
อืม
อา ไปแล้ว เสือพาซิ่งวันนี้
เสือพระ
เสือขึ้นเขาเสือขึ้นเขา
เสือเสือพระ
พาเออเสือขึ้นเขา
พาขึ้นเขา
เออ
เสือขึ้นเขาวันนี้
เพราะว่าปุ๊ขับขึ้นเขาไม่ได้ยังไม่เคยไป
เสือ เออ เออ ไม่ได้นะอันตรายนะ
เออยังไม่เคยเขา ไม่ใช่
อืม
อ่าเดินทางปลอดภัยขาไปขากลับเด้อ
เสือเคยอยู่ที่นั่นมาก่อน
เติมลมหน่อยก็ดีนะ
เดินทางปลอดภัยนะคะเติมลมหน่อยก็ดีนะ
เติมลมหน่อยก็ดี ลมหน้า ไปแล้ว รวดเร็วเนาะเสือ
รวดเร็วเสือ
ปั๊บ ๆ ๆ ไปเลย
เขาบอกว่าเขาพร้อมแล้ว
ไม่ได้ยาก
อ่ะวันนี้แม่ครัวเมนูอะไรวันนี้
ขนาดไม่ได้บอกล่วงหน้า
วันนี้ต้มจืด ต้มจืด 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 เอ๊ย ไม่ใช่ต้มจืด ต้มข้าวต้มกุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ ต้มข้าวต้มกุ้ย
เดี๋ยว
เพราะว่า
เออ
ยังไงค่อยก็ไม่ได้ไปส่งเด็กแล้ว
เออ
พาค่อยไปดูผลงาน
อ่าไปไปไปอีกรอบหนึ่งบอก
ไปดูดู
อ๋อ
พี่เจ้าไม่
ไปดูดูค่อยยังไม่เห็นกับตามันเป็นยัง
พี่เจ้า
อ๋อ จะไปอีกรอบหนึ่งไป
ไง อ่าค่อยไปดูดิ
ไป อ้าวปุ๊กบอกว่าให้พาไปดูห้องน้ำ
ค่อยยังไม่ได้
เดี๋ยวเราจะส่ง ส 5 คนก็ 5 คลิป ไป
เอาก็ค่อยยังไม่ไปดูนะ
อ้าวปุ๊ยังไม่ได้ไปดูไปไป
ไป
ไป ๆ
ไปไปไปอ่ะ
พา FC ไปดูค่อยเห็นแต่คุณเจ้ารู้
ถ้าถ้าถ้าในใจของพูดตอนนี้คิดแต่ว่าของใครจะได้ที่หนึ่งคิดในใจว่า
เออ อ่ะ
เออ
ที่เมื่อคืนนี้
เออ
ได้อะไรนะ
ของของดาด้ากับของเสือใครจะได้ที่หนึ่งเอา
เออ
ทายไว้ก่อน
เออ
เออเอา
ค่อยคนทิ้งลูกเลยนี่
เออ
เวลาว่าที่เราทำเมื่อคืนนะ
เออ
เออ
ป้าเต็นคือไม่ได้ทำแล้วป้า
เออ
อันนี้ก็ขำๆกันนะ FC เล่น
อืม
ๆ นะฮะ สนุกสนุกนะ
อืม
เรา
FC อย่าซีเรียสนะคะ
คือก็อยากถามว่ามันได้ผลใช่ไหมที่ที่
เพราะว่า
ใช่
FC บอกน่ะแต่ว่า
เป็นคอนเทนต์ คอนเทนต์
แต่ว่า
เราคุยกันเยอะ เราเราเราโม้กัน
ใช่ เรา
ก็จะ
เยอะ
โม้กันเยอะ
เราโม้โม้โม้กันเยอะ
พี่แอน จะมีบางคนหัวเราะไปกับเรานะเนี่ย FC
ใครจะได้ผลกว่าใคร
เออ
หนึ่งสองสาม
ไป
ไป
ย่องย่อง
เอาย่อ
ย่องเบา
เอาเราดูห้องเด็กก่อน
เย
อ๋อ
้
โอ้ ได้อยู่ห้องเด็ก
เออๆ เขาราดน้ำยาไว้
เด็กห้องเด็กห้องเด็กแล้วต่อห้องใครวะ
อืม
ห้อง
ไม่อยากดูของตัวเองเลยใช่ไหม
เรากลัวห้องเรามากหนึ่งสองสามเงี้ยว
เออ
มันก็เป็นกลมปนแบบนี้
ปุ๊ถึงกับ
โอ้ย มันทำไมเป็นแบบนี้มันทำไม เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ห้องหนึ่งห้องเราเอง
เออ
ห้อง
อืม
ห้องที่สองอ่ะ
พีเอ
เออ
ของพี่แอนก็เกลี้ยงอยู่นะ
เออ โอเคอยู่
นั่นอู้ยชื่นใจ
เออ เออ
โอเคอยู่
อันนี้ห้อง
โอเคกับห้องเจ้าของ
เออ เออ
อันอันนี้คือป้าไม่
อันนี้
อะ อะ ถัดไปค่ะถัดไปไม่ต้อง
อันนี้ป้าผ่านไปป้าป้าผ่านไป
ไม่ต้องถ่าย
อันนี้อันนี้ห้องพี่ซี
เออ อา
เลย
อา อา เป็นไงเสด็จพี่เจ้า เป็นไงอะ
เสด็จน้องมาดูห้องเสด็จพี่
หัวใจจะวายโอ้ทำไมเสด็จพี่ถึงรอเราใช่ไหม
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ล้างน้ำ
ใช่เมื่อคืนพี่เสือไม่ได้ฉีดนะ
เออ เขาก็เลยทิ้งคราบไว้
ขอค่อยเห็นเห็นเห็นบ้านที่บ้านลาดเขาก็ลาดเขาก็เอาน้ำมา
เออ
เออนั่นแหละเขาไม่
ฉีด
เออ
ได้ลาดเขาถูเฉยๆเขาบอกนะ
อืม มันมันมันออกอยู่นะนี่ มันมันเป็นรอยไอ้นี่นี่ มันมันเป็นรอยคราบเฉยๆเออ
เออ เป็นรอยคราบเขาเออ
เป็นรอยคราบ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ล้างเขาบอก
โอ้ยหัวใจจะวายของย่าชี
อ้าว
เยี่ยมอยู่
โอ้ ย สวยงามกว่าเพื่อน
อืม
นี่
เขาว่าค่อยล้าง
อืม
เห็น เห็นไอ้นี่เลย
เคล็ดลับคือค่อยล้าง
โอ้ย
ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องล้าง
ก้อนหินโอ้ยหัวใจจะวายแต่เช้า
อ่า แต่ว่าของพี่เจ้านี่เก็บก็ไม่เก็บรายละเอียดไม่เอาออกมาเลยนะสาม
ดูของไม่ได้เนี่ย ดูของไม่ได้
เออ
โอ้
อันนี้คือโม้สุด
โมสุดใกล้เคียงสมโมอยู่สมโมอยู่
เออ
สมโมอยู่ใช่ไหม
สม
เออ
อ่า
เออเอา
โอเค
หัวใจจะวาย
แต่ละคนก็มาเช็ค
อันนี้อีกบอกอันนี้ของใครของย่าบอก
ผลงานของตัวเอง
อันนี้ของของย่าใช่ของย่าก็ได้
อืม
เออได้ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
อืม
จ้า
ไม่มันก็ถือว่าได้ผลแต่ว่าพี่เสือไม่ไม่ได้ราดน้ำเฉย
ได้ผล ไม่ได้ราดน้ำ
เออ
ๆ นี่ก็ของไม่ได้
อ่าเสือไม่ได้ราดน้ำ
อ่านั่นแหละเขาไม่ได้ราดน้ำเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ราดน้
อืม เมื่อเช้าเขามาดูแล้ว
มันมันเป็นคราบอันนี้มันมันเป็นคราบ
กับที่เขาหัด
ำอ่าแล้วเขาก็นี่เขาก็ทิ้งหลักฐาน
ทิ้งผลงานไว้ด้วย
หลักฐานไว้ด้วย
เออ เดี๋ยวช่างมาช่างหอมมะนาวเต็มห้องน้ำเลย
เห็น เห็นเห็นเห็น FC เขาแนะนำมาหลายสูตรอยู่
อืมใช่เขาบอกว่ามันมันมีน้ำยาอยู่
เออ ใช่ไหม
อืม น้ำยาตราจระเข้อย่างดี
ถ้าเราไม่รู้จักอะถ้าเราไปร้านขายเราจะถามเขาว่าพี่ เอ่ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็บอกเขาว่าเราจะไอ
น้ำยา
ไม่แต่มันก็ถือว่ามันออกอยู่นะนี่
ใช่แต่มันไม่เกลี้ยง
เพราะว่า
อืม
อืม
แต่ว่ามันมันจะมีอย่างเงี้ย
อืม มันจะมีขาวนวล
มีขาว เนี่ยเขาบอกว่าน้ำยามันจะกำจัดพวกนี้ได้นี่
ไม่ถ้าเราล้างล้างเรื่อยๆทุกวันทุกวันสักระยะหนึ่ง
อืม เนี่ย อย่างเงี้ย
เออ มันก็จะห้องน้ำตอนเช้า
อ่ะอีกที ขาดใครอีก
วันนี้ก็
ขาดเปรี้ยว เปรี้ยวมาก็พาเปรี้ยวมาอัปเดตก็ได้อีกคลิปนึงเออ
พาเปรี้ยวมาอีกอ่ะสรุปว่าอัปเดตห้องน้ำหกคลิปบอก
เออ
อ๋อหกหก
เพราะมันมีหกคนเราต้องให้ได้หกคลิป
คนบอก นะคะวันนี้ก็ไม่ได้ไปคลินิกนะคะ
อ่ะนี่นะคะ
ป้าก็เลยไปรับแอดมินแอนเลยให้พี่เสือพา
วันนี้ บรรยากาศเย็นๆเนาะ
อะไรก็
นะ
ปุ๊บปั๊บโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดี
คลิปนี้ก็นี่นะคะ อัปเดตห้องน้ำเป็นคลิปที่สอง คลิปแรกก็มีปลายๆนะคะ คลิปนี้มีอ่าปลายๆเหมือนกันนะคะตีเนาะก็ประมาณนี้นะคะ เด็กๆก็ไปโรงเรียน ส่วนเราก็มีหน้าที่ทำอะไรก็ทำไป คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ โอ้โห พระอาทิตย์ นี่แหละค่ะเขาบอกว่า ถ้าเป็นหน้าหนาวนะ แดดมันจะเป็นรูๆรูๆแบบนี้แหละ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ。